ครับก็มารีวิวก่อนส่งลูกค้ากันอีกนะครับ ก็ชุดนี้ลูกค้าต้องการเป็นเฉพาะอินเวอร์เตอร์นะฮะไม่ได้ เอาชุด charger ไปด้วยนะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ ตัวนี้ run เครื่องอยู่นะครับ มีหน้าตู้ หน้าตู้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มี เอ ซี meter แล้วก็มีช่อง terminal นะครับ ต่อไฟออกไปใช้งานนะครับ ตอนนี้อ่าตอนนี้มีเบรกเกอร์ชุดหนึ่งนะครับ บอร์ด สิบสอง MOSFET นะฮะ ตัวนี้หม้อแปลงเทอร์ลอย สองพัน วัตต์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับ กินกระแส standby แค่ ศูนย์จุดสาม แอมป์เท่านั้นเองนะครับ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ นะครับ กินนิดเดียว ตัวนี้ตั้งต่ำตัดนะครับ แล้วก็ สูงต่อนะครับ มันระยะห่างมันจะใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปใช้กับแบตเตอรี่น้ำนะครับ ชุดนี้ใช้กับแบตเตอรี่น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ผมจะหมุน ไฟลงนะครับ ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือต่ำตัดไปแล้วนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ก็ต่อเมื่อ อ่า เครื่องจะทำงานก็ต่อเมื่อเราชาร์จแบตตัวแผงนะครับ อ่า ชาร์จแบต จากแผงลงแบต อ่า พูดผิดนะครับ จากแผงลงแบตเนี่ยนะครับ ก็ให้โวลต์มันถึงนะครับ มันถึงจะทำงาน นะครับ ก็โวลต์ทำงานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กว่าๆนะฮะ พอลูกค้าอยากต้องการที่จะใช้งานเร็ว แล้วก็จากแผงมาใช้งานเลย นะครับ ก็กลับมาตั้งค่าได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ทดสอบให้นะครับ ฟังก์ชันการทำงาน ตัวสายก็ออกมานะครับ เป็นบวกลบนี้นะครับ ต่อเข้า terminal เลย นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดประหยัดครับ ขอบคุณมากครับ